ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาลทวพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวพยากรณ์ได้นะครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับทีมงานตาลทวะและวันนี้เราก็อยู่กับรายการตอบคำถามจากดวงดาวเทปที่ 13 ประจำวันที่ 3 กันยายน 2566 นะครับครั้งนี้เราก็มาอยู่กับคำถามที่ส่งกันมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ละคนมีเรื่องราวมีคำถามอะไรบ้างก็ลองมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่การพยากรณ์ดวงหรือว่าส่งคำถามนั้นถ้าใครต้องการจะส่งคำถามสำหรับคลิปในสัปดาห์ถัดไปวันที่ 10 กันยายน 2566 ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่ LINE ตาลทวพยากรณ์แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ส่งมา3อย่าง 1 คือชื่อที่ให้ใช้เรียกในคลิปไม่จำเป็นจะต้องเป็นชื่อหรือนามสกุลจริง 2 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนของจริงถ้าหากมีสถานที่เกิดมาด้วยก็จะดีเป็นจังหวัดเป็นประเทศก็ว่ากันไปนะครับและ 3 คือคำถาม1คำถาม1หัวเรื่องทีมงานจะตอบให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราจะรับคำถามสัปดาห์ละ5ท่านถ้าใครที่เกินคิวมาก็ช่วยส่งใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับและสุดท้ายทุกคนที่ส่งดวงเข้ามาให้เราตอบคำถามนั้นจะต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดเผยดวงบน YouTube เพื่อการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในคลิปแต่ละคลิปนะครับก็ขอฝากเรื่องนี้กันไว้ด้วยส่งคำถามกันมาได้นะครับ โดยที่เรามาเริ่มจากดวงที่1กันคำถามที่1มาจากคุณสิริคุณสิรินั้นเกิดวันที่ 21 ธันวาคม 2521 เวลา 9:30 น.คุณสิรินั้นถามว่าวางแผนว่าภายใน 5 ปีจะปลดหนี้บ้านอยากทราบว่าการงานจะรุ่งโรจน์ไหมขอบคุณค่ะคำถามของคุณสิรินั้นโดยปกติเวลาเราพยากรณ์เรื่องงานก็เป็นเรื่องงานแต่ว่าอันนี้มีเหตุทางการเงินเลยต้องมาสอบถามเรื่องงานเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรเพราะว่าในสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันเข้าใจได้ง่ายว่างานที่ดีจะนำพาให้เงินที่ดีเข้ามาสู่เราแน่นอนถ้าหากว่าดวงมันว่าอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นโดยส่วนใหญ่แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยในการพยากรณ์นั้นเรายังบอกเลยว่าการเงินการงานความรักเราแบ่งการงานกับการเงินออกเป็นคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นเราจะตอบให้เป็น2อย่างแล้วกันนะคือในเรื่องงานนั้นถ้าพูดว่าใน5ปีจะปลดหนี้บ้านในช่วงการงาน5ปีนั้นก็เป็นช่วงที่ดีแน่นอนเพราะว่า มันเป็นช่วงที่มฤตยูนั้นส่งผลถึงภพกรรมะของเขา ถึงแม้ว่ามฤตยูจะอยู่ในภพพันธุก็เถอะ เมื่อมฤตยูมาส่งผลถึงภพกรรมะ แปลว่ามันหนักหนาขึ้น มันสาหัสขึ้น มันยิ่งใหญ่ขึ้น งานที่ทำจะหนักขึ้น ซึ่งโดยธรรมชาติของคนเนี่ยมันอาจจะฟังดูไม่ดี แต่งานที่หนักขึ้นมันคืองานที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นถามว่ารุ่งโรจน์ไหม ถ้าหากมันมีโอกาสที่จะทำให้เรานั้นเปิดวาสนาตัวเองไปทำเรื่องใหญ่มากขึ้น ก็ต้องแปลรุ่งโรจน์แบบนั้นนะครับ ความรุ่งโรจน์ไม่ใช่ความสบาย ความรุ่งโรจน์คือการทุ่มเทและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ซึ่งดวงของคุณสิรินั้นมีเรื่องนี้อยู่พอดี เพราะว่ามฤตยูนั้นส่งผลไปถึงภพกรรมะของเขา อันนี้นะมันเป็นผลทางอ้อมจากดาวมฤตยู ผลทางตรงคืออะไร ผลทางตรงก็คือสิ่งที่คุณถามเลย มฤตยูลงภพพันธุ มันแปลว่าช่วงนี้จะต้องหนักอกหนักใจเรื่องบ้านไปจนกว่ามฤตยูจะยกเข้าสู่ภพอื่น ซึ่งมันจะยกไปราศีมิถุนในอีก 5 ปีที่คุณว่าพอดีเลย โชคชะตานั้นมันวางล็อกไว้พอดีเป๊ะเลยเนาะ เพราะฉะนั้นใน 5 ปีปลดหนี้บ้านได้ไหม ในความเห็นของทีมงานมฤตยูน่าจะส่งผลให้ปลดได้ และเรียกได้ว่าไม่ต่ำกว่า 5 ปีด้วย เพราะว่ามฤตยูนั้นจะทำให้เรามีความทุกข์ในเรื่องบ้าน เพราะว่ามันอยู่ในภพพันธุไปตราบเท่าที่มันยังอยู่ ซึ่งก็คือ 5 ปีนั่นเอง อันนี้คือเรื่องบ้านและเรื่องงานของเรานำมันมาเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าดาวในภพพันธุนั้นส่งผลไปสู่ดาวในภพกรรมะ แต่เรื่องหนี้เรื่องเงินนั้นมันเป็นอีกเรื่องนึง คนเราเวลาจัดการเรื่องงานกับเรื่องบ้านไปปุ๊บ เรื่องเงินมันจะถูกแบ่งสัดส่วนออกไป เงินที่หมุนอยู่รอบตัวเรานั้น ก็จะกลายเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งในประเด็นของชีวิต ซึ่งสำหรับดวงดวงนี้ภพกดุมภะไม่มีดาว โยกหน้าไม่มีโยกหลังไม่มี เล็งไปก็ยังไม่มี เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่มีความจำเป็น ไม่มีความสถานการณ์บีบบังคับว่าจะต้องใช้เงินไปในทางไหนเลย เวลามองอะไรในชีวิตนั้นมองเป็นสิ่งเป็นอย่าง ไม่ได้มองว่ามันเป็นเงินที่มากหรือเงินที่น้อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตนะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณสิริก็คือ การงานนั้นจะช่วยให้เรื่องเกี่ยวกับบ้านนั้นประคับประคองกันไปได้ แต่ก็ต้องพูดได้เต็มปากเลยว่าหนักหนาขึ้นนะครับ รุ่งโรจน์ไหม ถ้าถามถึงตัวผลงานอาจจะรุ่งโรจน์ก็ได้ แต่ไม่ได้สบายแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอฝากคุณสิริเอาไว้ด้วย ต่อมาเรามาดูคำถามที่2กัน คำถามที่2มาจากคุณอิน คุณอินเกิดวันที่ 27 พฤษภาคม 2536 เวลา 3 ทุ่ม 21 นาฬิกา คุณอินถามว่าอยากดูเรื่องหน้าที่การงานว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนคะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดวงที่ตอบค่อนข้างยาก ไอ้ดูนะดูไม่ยากหรอก แต่ว่าจะตอบให้เข้าใจหรือว่าพอใจนั้นอาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะต้องสังเกตดูและพิจารณาคำพูดของทีมงานให้ดีๆนะครับหนึ่งคือดาวที่ส่งผลในชีวิตของคุณมากที่สุดคือมฤตยู มฤตยูเป็นวาสนา มฤตยูเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นอาชีพการงานในแบบที่คุณชอบ ในแบบที่คุณรู้สึกว่ามันดี คือสิ่งที่เป็นแบบมฤตยู ก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อ ดวงนี้นะไม่ได้อยากจะทำงานหนักๆเยอะๆแต่ว่าอยากจะทำในสิ่งที่สำคัญมากๆเสียจนไม่มีใครทำได้จะต้องเป็นเราทำเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไปได้ไกลเพราะฉะนั้นถ้าหากถามว่าการงานจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ต้องตอบว่าไปได้ไกลมากๆก็ไม่ดีเนาะเพราะว่าถ้าทายว่าโอ้เดี๋ยวจะได้ทำงานใหญ่งานเยอะแบบถล่มทลายมากๆโอ้จะกลายเป็นไม่ชอบไปซะอีกหมายถึงว่าพอมันเกิดขึ้นจริงแล้วอาจจะไม่ชอบไปซะอีกต้องระวังเรื่องนี้ไว้มากกว่านะครับซึ่งในดวงชะตานั้นค่อนข้างมีความสอดคล้องกับความปรารถนาของเราด้วยนั่นคือการงานน่ะไม่ได้ง่ายซึ่งเราก็บอกเองว่าอ๋อดวงนี้เนี่ยนะมันจะต้องชอบงานที่มันมีความท้าทายมีความที่มันอยู่เหนือกว่าคนอื่นจนคนอื่นทำไม่ได้ซึ่งสิ่งที่เราได้ทำนั้นมันก็เป็นแบบนั้นจะเป็นงานที่มีปัญหาแต่ไม่เกินความสามารถของเราคือจะบอกว่าไม่มีแล้วสบายสุดๆเจริญได้ไกลทางนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้คือมีแน่นอนปัญหาตัวงานก็จะไม่ง่ายก็เป็นตามที่เรารู้สึกอยากให้มันเป็นแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือด้วยความที่เราอยากให้มีเราทำได้อยู่คนเดียวนั้นมันก็ทำให้เรานั้นไม่อยากให้คนอื่นทำได้เหมือนเราด้วยฟังดูเหมือนพูดประโยคเดียวกันแต่เหตุกับผลมันคนละอย่างกันเนาะก็คือแปลไทยเป็นไทยว่าไม่อยากให้มีใครเก่งเท่าเรานั่นแหละแต่ผลที่ตามมานั้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการหรอกมันกลายเป็นว่าไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรได้เพราะว่าเราไม่เคยแสดงออกไปว่าเราทำอะไรได้เพราะเราไม่อยากให้ใครมีความสามารถแบบนั้นตามเราเพราะฉะนั้นการงานของดวงนี้ก็จะเป็นงานที่ไม่เป็นที่จดจำไม่เป็นที่รับรู้ในความสามารถไปซะอย่างนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของการถูก recognize หรือการเป็นที่จดจำหรือการได้รับตำแหน่งเพราะว่าการได้รับตำแหน่งมาจากการยอมรับของคนอื่นมันก็จะไปได้ช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าคนอื่นไม่ยอมรับเป็นคนเก่งที่ไม่ถูกมองเห็นไปอย่างนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานไปได้ไกลแค่ไหนถ้าในเชิงตัวงานในเชิงความยากของมันในเชิงสิ่งที่เราต้องทำจริงๆไปได้ไกลแน่นอนแต่การเป็นที่ยอมรับของคนอื่นนั้นมันก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปก็ต้องขอฝากคุณอินเอาไว้อย่างนี้นะครับมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแต่ว่าเราลองไปผูกกับชีวิตของตัวเองดูว่ามันสภาวะเป็นยังไงกันแน่มันน่าจะพอได้คำตอบอะไรบ้างนะครับถ้าหากว่ามันไม่ถูกใจตรงไหนจริงๆทีมงานก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเป็นคำพยากรณ์ที่ทีมงานไม่ค่อยอยากพยากรณ์เท่าไหร่เลยแต่ว่าเราก็หลีกหนีความจริงกันไปไม่ได้เนาะก็ขอฝากไว้ครับ ต่อมาเรามาดูคำถามถัดไปกันนะครับคำถามถัดไปมาจากคุณชำนิคุณชำนิเกิดวันที่ 21 มกราคม 2498 เวลา 4:30 น.ตี 4:30 นะครับคุณชำนิโอถามมายาวเชียวถามว่าอยากทราบดวงชะตาวาสนาบารมีตามที่กรุณาจะดูให้โอเคอันนี้เป็นคำถามกว้างๆหนึ่งอันแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าคือผมกับภรรยาพยายามจะขายตึกแถว2คูหาจังหวัดกาญจนบุรีขณะนี้มีคนเช่าเก็บสินค้าอยู่ปิดป้ายขายมาตั้งแต่เมษา66มีคนโทรมาสอบถาม 4-5 รายแล้วก็เงียบไป อยากรู้ว่าจะขายได้ไหม ประมาณเมื่อใด หรือว่าเก็บไว้ดีครับ โอเค ของคุณชำนินั้นตอบไม่ยาก เพราะว่าไม่ว่าจะมองไปในทางไหนนั้น ก็ต้องตอบว่าเก็บไว้ดีกว่าครับ อันนี้เราตอบแบบเร็วๆไปซะหน่อยเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดิมทีนั้น คุณชำนิมีดาวเสาร์ตกวินาศ ดาวเสาร์ที่แปลว่าที่ดิน เดิมทีถ้ามีอยู่ทับลักษณ์ก็เป็นคนมีที่ดินทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าดาวเสาร์ตกวินาศเนี่ยโดยปกติส่วนใหญ่ของผู้คนเลยนะ คือไม่มีที่ดิน แต่ถ้าหากมีที่ดินจะต้องมีอยู่แดนไกล ซึ่งคุณชำนินั้นมีที่ดินอยู่แดนไกล มันคือส่วนที่ดีที่สุดในบรรดาส่วนที่แย่ คือถ้าเป็นคนปกติมันมีที่ดินไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นมีน่ะดีกว่าไม่มีนะครับ ซึ่งมีอยู่แล้วดีด้วยเพราะว่าดาวเสาร์นั้นเป็นมหาอุด มีแล้วมันก็เจริญงอกงามขึ้นได้ใช้ ไม่ได้เป็นที่รกร้างที่ต้องเอาไปปลูกมะนาวนี่ เพราะฉะนั้นการมีไว้ตามดวงชะตาพื้นดวงนั้นก็เลยบอกว่าดีกว่า แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าหากว่าเราตั้งใจจะขายที่ดิน แปลว่าเราจะต้องพยายามเอาที่ดินไปเปลี่ยนให้เป็นเงินกลับมา ดวงที่จะเสียที่ดินของดวงนี้ก็ไม่ได้เห็นชัดเจน แต่ดวงที่จะได้เงินนี้อันนี้พูดง่ายกว่าก็คือ เขาไม่ได้ตั้งใจให้เราถึงเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่าที่ภพกดุมภานั้นมีดาวที่ส่งผลหนึ่งคือ จันทร์ ราหู เกต แล้วก็พฤหัสมฤตยูด้วย เพราะว่าพฤหัสกับมฤตยูนั้นมันช่วยเหลืออยู่ มันอยู่ในบ้านของจันทร์ในเรือนเกษตรบดีของดาวจันทร์จึงมาช่วยส่งเสริมสนับสนุน เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าก๊กวิญญาณนั้นเข้ามาห้อมล้อมในเรื่องเงินของเราไว้หมด แปลว่าดวงของคนคนนี้เนี่ยการมีกินมีใช้ในเรื่องเงินของเขาไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่ มันเป็นแล้วแต่ตามเทวดาให้หรือว่าจะยึดไปตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะให้เรามากหรือให้เราน้อย ซึ่งเทวดานั้นก็ให้ที่ดินบวกคนเช่ามาแล้ว เขาตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าแปลไทยเป็นไทยก็แปลว่า อ๋อ ถ้าเราไม่คุยกับเขาดีๆ เราก็ไม่ได้ขายมันหรอก เพราะเขาตั้งใจจะให้เราแบบนี้ เราก็คงจะต้องถือไว้แบบนี้นั่นแหละครับ นั่นก็คือเรื่องเงินเรื่องที่ดิน สุดท้ายถามเรื่องวาสนาบารมีนิดหน่อย ก็คือโดยวาสนานั้นดวงที่ส่งผลถึงกับเขามากสุดคือดาวศุกร์ แต่ว่ามีดาวอังคารพฤหัสมฤตยูส่งผลถึงด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอังคารกับศุกร์รวมกันได้เป็นหัวหน้าผู้นำ แต่พฤหัสมฤตยูพาให้เขาอยู่เหนือหัวหน้าผู้นำขึ้นไปอีกที แต่ว่าคนที่อยู่เหนือกว่าหัวหน้านะไม่เคยมีใครได้มองเห็นหรอก เพราะฉะนั้นเราอยู่สูงกว่าคนที่อยู่สูงที่สุดในเหตุการณ์หนึ่งอยู่เสมอ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเรานั้นยิ่งใหญ่กว่า หรืออยู่สูงกว่า หรือเป็นคนที่เป็นผู้นำของผู้นำอีกที เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำนะก็ทำไปเถอะ อย่าไปคาดหวังว่าคนจะตอบสนองอะไรยังไง เพราะว่าเขาเห็นผู้นำตัวจริงมากกว่าเรา แต่เรานั้นมีอำนาจมากกว่า ถ้าหากเราผ่านชีวิตมาจนถึงจุดนี้ก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่ทีมงานพยากรณ์ได้ไม่ยากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องประมาณนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูคำถามถัดไปกันนะครับคำถามถัดไปมาจากคุณโยหรือโยเอะเนี่ยจะเรียกว่าคุณโยแล้วกันคุณโยนั้นเกิดวันที่ 10 ธันวาคม 2542 เวลา 10:02 น.นะครับคุณโยนั้นถามมาสั้นๆว่าความรักครั้งถัดไปจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ตอบได้ยากสำหรับคนที่ยังไม่มีหรือกำลังจะหาตอนนี้เพราะว่าในดวงน่ะมันตอบมาเป็นเงื่อนไขว่าถ้าหากว่ามันผ่านเงื่อนไขนี้นี้นี้นั้นๆไปมันก็จะเป็นความรักที่ดีได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรากำลังจะเริ่มครั้งใหม่นั้นเรามาดูกันว่าอันที่ดีนั้นมันเป็นยังไงแล้วไปหาแบบนั้นกันเลยดีกว่านะครับดวงนี้ถ้าหากความรักจะให้ดีมันจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขว่าดาวราหูเขาอยู่ในภพปัตตนิซึ่งไม่ใช่แค่มันถูกกำหนดมาแบบนี้อย่างเดียวมันมีแล้วดีด้วยเพราะว่าราหูนั้นดีต่ออังคารและมฤตยูที่เป็นดาวแห่งวาสนาของเขาเพราะฉะนั้นเราหาคู่ที่เป็นราหูนั้นจะดีที่สุดราหูนั้นเป็นคนที่ฉลาดเน้นเรื่องนี้ไว้มากๆมีไหวพริบไม่จำเป็นต้องมีความรู้แต่ฉลาดเราจะแยกออกคนแบบนี้น่ะแล้วทำอะไรด้วย passion ลงมือทำทันทีเป็นคนมีไฟนั่นเป็นข้อดีของคนที่เราควรจะตามหาแต่ว่าข้อดีนั้นจะมาพร้อมข้อเสียอันนี้ก็ต้องพูดไว้ก่อนว่าบางทีเราอาจจะสังเกตเรื่องดีของเขาได้ก่อนหรือบางทีเราอาจจะสังเกตเรื่องไม่ดีของเขาได้ก่อนแต่ก็จงจำลักษณะของดาวราหูเอาไว้แล้วกันว่าคู่ของเราจะเป็นแบบนี้ก็คือด้วยความที่เป็นคนตัดสินใจอะไรเร็วก็จะเป็นคนวุ่นวายฉวัดเฉวียนและเปลี่ยนแผนบ่อยเรียกได้ว่าพูดแผนการออกอะไรมานั้นเชื่อไม่ได้เลยก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นไปและด้วยความที่เป็นคนทำอะไรด้วย passion นั้นก็จะมีความโมโหฉุนเฉียวได้ง่ายเวลาสิ่งอะไรต่างๆมันดูไม่เข้าทีเข้าตาซึ่งก็ดีต่อเราดีต่อเราเพราะอะไรเพราะว่าเรานั้นมีความใจเย็นจะเรียกว่ามีความใจเย็นก็หมายถึงว่าการตัดสินใจอะไรนั้นจะดูให้รอบคอบก่อนมันก็จะสมดุลกันพอดีเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนใจเย็นแต่เราไม่ใช่คนปฏิเสธเราอาจจะตัดสินใจอะไรช้าหน่อยดูความรอบคอบเอาหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นคนไปไหนไปกันกับเขาได้พอสมควรเพราะฉะนั้นเราหาคนที่มานำเราไปมันจะดีที่สุดนะครับถ้าหากว่ามันไม่ใช่คนในลักษณะนี้มันจะมีความเข้ากันไม่ได้ในลักษณะต่างๆพอสมควรเพราะว่าดวงมันกำหนดมาแบบนี้นั่นเองคราวนี้เมื่อดูดาวเดิมไปแล้วเราก็มาดูดาวจรกันที่เอาไว้ตอบคำถามว่าและครั้งถัดไปไอ้คนที่มันบอกเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่เราก็รอดูว่าดวงของเขานั้นมีดาวราหูมาส่งผลถึงเมื่อไหร่ซึ่งก็อีกไม่นานแค่รอดาวราหูยกเข้าสู่ราศีมีนมันก็มาโยกหน้าแล้วตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ราหูยกเข้าสู่ราศีมีน คนพวกนี้ก็จะมาแต่มาเป็นเพื่อน จะเจอคนแบบนี้ คนที่เข้ากับเราได้ดี มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเพื่อนเป็นฝูงกับเรา ก่อนที่จะได้ไปกันต่อ เพราะฉะนั้นจะต้องลองสังเกตไว้สักหน่อย การที่เขามาเป็นเพื่อนเนี่ยแปลว่าเขามาเป็นเพื่อนนะ มันอาจจะเป็นอย่างอื่นได้ในอนาคต แต่ต้องใช้ความพยายามของเราด้วย มันไม่ใช่ว่าเขาจะพุ่งเข้ามาหาเราตรงๆแบบนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ราหูทับลักษณ์มันมาโยกหน้าอยู่ในภพสหัชชะเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้สำหรับคุณโยนะครับ ทั้งความรักครั้งต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าหากเราเลือกได้ เลือกอันที่เข้ากับเราได้ดี มันก็จะดีนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ชอบแบบนั้นแบบที่ว่ามาเนี่ยก็ไปลองดูก่อนแล้วกัน คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะลองได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็ไปลองดูไอ้ช่วงนี้เนี่ย จะลองสังเกตหรือลองไปคบกับใครดูก็แล้วแต่เถอะครับ ทีมงานเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ขอให้โชคดีกับความรักครั้งถัดไปนะครับ ต่อมาเรามาดูคำถามถัดไปกันนะครับ คำถามถัดไปมาจากคุณน้ำแข็ง คุณน้ำแข็งเกิดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2519 เวลา 22:23 น.คุณน้ำแข็งนั้นถามว่าปีนี้จะมีเกณฑ์เดินทางไปผ่าตัดรักษาตัวที่ต่างประเทศไหมคะ ดวงนี้เนี่ยเป็นดวงที่ดูยาก โดยเฉพาะคำถามนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรทีมงานได้ไปขุดมาให้เรียบร้อยแล้ว เราตอบแบบรวดเร็วไปเลยว่ามีแต่ก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่าปีนี้โอ้มาถามทีนี่ก็เดือนกันยาแล้ว ถามว่าปีนี้มีเกณฑ์เดินทางไปผ่าตัดต่างประเทศ มันเลยแค่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4เดือน ซึ่งดูจากโดยธรรมชาติแล้วไม่น่ามีเลย แต่ว่ามีไม่น่าเชื่อว่ามีจริงๆ ดาวที่ส่งผลในชีวิตของเขามากที่สุดก็คือดาวราหูมฤตยูแล้วก็จันทร์เพราะว่าเป็นดาวที่โยกหน้าแก่ลัคนาของเขา เพราะฉะนั้นชีวิตเขาจะเป็นอะไรจะทำอะไร ดูดาวพวกนี้ไว้เป็นสำคัญ ซึ่งดาวราหูจะยกเข้าสู่ภพมรณะในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ราหูแปลว่าตัวเขาจะไปจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับมรณะ จะไปจัดการเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของตัวเอง ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปถึงพฤษภาคม 68 เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป เอาวันไหนก็ได้ครับ มีเกณฑ์ไหม มีหลักๆก็คือได้รักษาตัว เพราะว่าราหูจะเป็นสิ่งที่พลิกจากดีให้เป็นร้าย พลิกจากร้ายให้เป็นดี คือถ้าเป็นคนปกติมาถาม ก็จะต้องตอบว่า อ๋อ ช่วงนั้นจะป่วยนะ เพราะว่าราหูนั้นพลิกจากสุขภาพที่ดีให้เป็นร้าย แต่ถ้าในกรณีนี้จะไปรักษาตัวมันก็จะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีขึ้นมา นั่นแหละคือธรรมชาติของดาวราหู ซึ่งก็เป็นเราอยู่เสมอเนาะ เวลาเราทำอะไรมันก็พลิกร้ายเป็นดี พลิกดีเป็นร้าย อย่างนี้อยู่เรื่อยๆ เป็นนิสัยอยู่แล้ว แค่ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลา66 เป็นต้นไปเนี่ย เราจะสนใจเรื่องสุขภาพจริงๆจังๆกับมัน การเดินทางไปผ่าตัดรักษาตัวที่ต่างประเทศ ตั้งแต่ 17 ตุลาเป็นต้นไป ถือว่าเป็นไปได้มากเลยนะครับแต่คราวนี้ต่างประเทศถ้ามี plan ที่จะไปต่างประเทศถือว่ายินดีด้วยเลยเพราะว่าต่างประเทศดีกว่าอันนี้ไม่ได้ตอบด้วยคุณภาพของหรืออะไรนะตอบด้วยดาวเพราะว่าดาวราหูนั้นแปลว่าต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนั่นแหละถึงจะเป็นสิ่งที่พลิกชีวิตพลิกสุขภาพพลิกสิ่งต่างๆของเราไปได้เพราะฉะนั้นดวงนี้ถึงจะหาคำตอบมาได้ยากแต่เรียกได้ว่าเป็นดวงที่คำถามตรงกับคำตอบมากเลยคือดวงเนี่ยตั้งใจที่จะให้มาพูดเรื่องนี้เลยณตอนนี้เนี่ยคือถ้าเอาดวงให้หมอดูดูจะต้องตอบเรื่องนี้และถามมาได้ตรงพอดีก็ทำให้ทีมงานสบายใจในการตอบขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะครับและเพิ่มเติมกันอีกนิดหน่อยราหูที่ยกไปสู่ภพมรณะนั้นจะไปเจอดาวเกตที่ราศีกันของเดิมของเขาที่อยู่ในภพกระดุมพระเมื่อดาวราหูมาเจอกับเกตนั้นจะเป็นการเอาหางมาต่อหัวเอาหัวมาต่อหางกลับมาครบสมบูรณ์กันเพราะว่าเดิมที่ดาวราหูกับเกตน่ะราหูก็เป็นดาวแห่งความรวดเร็วว่องไวดาวเกตนั้นก็เป็นดาวแห่งความเป็นเด็กแต่พอเอามารวมกันปุ๊บเขาจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาแปลว่าในช่วง 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปนั้นในเชิงร่างกายหรือสุขภาพของเราเราจะได้รับการเติมเต็มได้รับความสมบูรณ์กลับมานะครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้มองในสโคปของสุขภาพอย่างเดียวเรื่องอื่นเรายังไม่พูดถึงแล้วกันเพราะไม่ได้ถามก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคุณน้ำแข็งว่ากันเป็นเรื่องๆไปเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามจากดวงดาวประจำวันที่ 3 กันยายน 2566 นะครับถ้าหากว่าใครต้องการจะให้พยากรณ์ทำนายตอบคำถามแบบนี้เช่นเดียวกันก็สามารถส่งคำถามมาได้ใน LINE ตาลทวพยากรณ์นะครับแอดมาแล้วก็ส่งมา 3 อย่าง 1. ชื่อที่ให้ใช้เรียกในคลิปไม่จำเป็นจะต้องเป็นชื่อหรือนามสกุลจริง 2. คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนถ้าหากมีสถานที่เกิดเป็นจังหวัดเป็นประเทศก็ใส่มาด้วยนะครับและสุดท้ายก็คือคำถาม1คำถามทีมงานจะตอบให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเราจะรับสัปดาห์ละ5ท่านถ้าหากว่าส่งคำถามมาแล้วมันเกินจากคิวก็ต้องส่งในสัปดาห์ถัดไปเอานะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้และใครที่ส่งคำถามมาก็จะต้องยินยอมให้ทีมงานนั้นเปิดเผยดวงบน YouTube เพื่อทำการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์พยากรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับทีมงานตาลทวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาลทวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวะพยากรณ์ได้นะครับ